อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตร <laughs> ว้ายตกใจเบิดวานมันงูพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ครับ ได้เวลาครับผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ใส่รองเท้าอยู่
ครับได้เวลาครับผมก็อากาศร้อนพี่น้องที่มันร้อนคักร้อนเนี่ย น้ำขนาดน้ำพองก็ยังบกนะครับน้ำพองก็ยังลดระดับเลย ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเล่นน้ำ ครับไปยามบังเฮาครับผม ไปยามบังก็สิไปเปิดไม้ไม้น้ำพี่น้องว่าสิไปเปิดไม้ไม้ว่าบ่รู้ว่าสิมีบ่ ครับ ใกล้ๆนี่บ่ยามเลยพี่น้องท่านในยาม <laughs> ก็ลองสิไปเอาไม้ทางไกลลองเบิ่ง ก็บ่ไกลหรอกครับ ก็สิประมาณ400-500 เมตรนี่ละ พายเรือไป กับมื้อนี้เอาเตรียมพร้อมพี่น้อง เอามื้อนี้เอาเหล็ก <laughs> ถลุงไปนำ <laughs> สิหาเชือกมัดถ้าเกิดว่าพ่อบางใดที่ มันบ่ได้ถลุงครับเฮาก็สิ แย่ เข้าไปพร้อมมีมีดพร้อมมื้อนี้เตรียมพร้อมสิเป็นจังได
น้ำที่ต้อง นี่ห้างมดแดงพุ่นอยู่หยวด
หางมดแดงอยู่สูงสูง
ห้างย้อยใหญ่
<laughs> ลงมาน้ำก็บ่ค่อยร้อนปานใดเด้พี่น้อง
ห้างเดียวคือสิเดียว ห้างเดียวคือสิเดียวเหลือวะ
บ่คืออยู่เทิงโคก
ที่อยู่ต้นนี้เดี๋ยวมีแต่ห้างใหญ่ๆทั้งพวก
อุ่นเฮ้อแต่ฟังพังเห็นแต่ ซากความเสียหาย เอา เลี่ยมหมุนจังหน่อยเพิ่งพี่น้องบรรยากาศ มาได้ครึ่งทางแล้วครับ แต่ว่าบ่ค่อยอยากฮ้อนนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำน้ำกัน <laughs> มาเล่นน้ำน้ำกันครับผม
เบิ่งแน่ใบไผ่จะว่าอีหลีบ่
ครับมื้อนี้เฮาสิมานว่ามาเฮาไปลุ้นน้ำกันครับผม
แกงคักหลายใบไผ่อยู่โอ้ว่ะ
<laughs> บ่มีกระเบื้องเอา โอ้ นี่ดีหูพี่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 หู
บ่มี
บ่มีหยังติ
บ่มันต้องทะลวงก่อน เอาเล็ก
เอาพี่น้อง เฮาไป ไม้ไม้ ว่าสิไปเอาไม้ไม้มันบ่มีบังพี่น้อง บ่มีลำไผ่เลย ก็เลยได้มาขึ้นมาเอา บังเฮ็ดเอา เฮ้ยมีอยู่มีอยู่เอ้ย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 นี่พี่น้องบังเฮ็ดเอาครับผม เริ่มจะมันแล้วครับอันไหนมันจมพี่น้องโอ้ยบักหอยกักสากเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่จมเนาะ
มันบ่จม
มันยากนะมันบ่จมเลย
พูดพี่น้อง มีอยู่ครับโต พอดีแล้วครับพี่น้องบ่ถือว่าตัวน้อยตัวใหญ่ เอาไปตื้มกัน ตัวพอดีตัวพอดี
เขาบ่อนอยู่ไกลเฮาแต่ยามใดก็ได้
ปลาบ่บ่อนเดี๋ยวตัวเก่าพ่อปลาตัวนี้
ตัวเก่านี่ล่ะ ตัวเก่านี่ล่ะ
<laughs> มันจะมาสวบดากคนอยู่ <laughs> มันบ่จมคันมันจมมันที่เข่าดีอยู่เหยียบปากลงเหยียบปากลงเลย เหยียบปากลงมาที่นี่ ให้มันปิมปิมขีดตมจังหน่อย
บ่ติ บ่มี
โอ้ยบักหอยกับอีปู
อันนั้นก็จักว่ามาแต่ไสดอกมาคุณมาขวางโอ้ย
มีอยู่ตัวนี้อ๋อตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ปืด อ้วนคักแท้
โอ้ย
ปาด
อ้วน
โคตร บักอ้วนปึ่งเลยพี่น้อง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปาดตัวนี้แท้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยใส่ถังนี้เด้อ โดดดิ
ต้มกินบ่เบิด
<laughs> โอ้พี่น้อง
เอาถังตัวนั้นเต็งบ่ได้ติ
ฮะ นี่ใส่ถังเดียวกันล่ะ ฮะใส่รถ อุ้ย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 ทำเสียวอะไร
ตักน้ำใส่อีกเอาถังตัวนั้นมาเต็งถังใหญ่น่ะเห็นบ่อยู่
สองตัวพี่น้อง
ตัวนึงปล่อย
บ่ได้ทาย
ตัวนึงปล่อย
ตัวน้อยปล่อย ตัวน้อยปล่อยครับเอาบักหอยกับตัวน้อยออกเพียง
มันเอาออกบ่ได้ มันสิออกทางเพศ
ดิปล่อยลูก <laughs> โอ้พี่น้อง ปลาบูน้อยปลาบูน้อย
ตัวนี้มันฟูดอกนี่
มันฟูคนเดียว ไม่อย่าง
มันเฮาบ่ได้ทะลวง นักอึ้งตึงอยู่มีแต่น้ำ
เอา
อันเฮาเว้ากัน ลืมยามใดก็บ่ได้เอา
ปลาบูน้อยเอา ปลาบูน้อยตายไปแล้ว เอาพี่น้องพี่น้องยกขึ้นสูง พี่น้องมาลุ้นกันครับว่าบังนี่สิมีบ่ ช่องดินดินอยู่ครับผม นั่นนี่อยู่พี่น้อง
อ๋อมันออกมา มันไปฆ่าอยู่ไส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊กลุกโอ้ยพี่น้อง ตัวนี้ก็ใช่ย่อยครับผม ปาด โอ้ยสวยครับตัวนี้สวย
ยังอีกบ่ว่ามันเบิดแล้วติถ้าบังสุดท้ายได้นี่แม่นบ่
โอ้ยเอาใส่เอาใส่ใส่ใส่ถังใส่ถัง เอาครับพี่น้องหาไปหามา มื้อนี้ส่งบ่อยากหมานปานใดพี่น้อง <laughs> เฮามายามบัง
น้อยมันก็หลายเที่ยแล้วเนาะ
มาฮอด อันนี้ EP 5เลยพี่น้องครั้งที่5ครับมายามบังที่เฮาเฮ็ดไว้ครับผม มองนี้ก็ได้อยู่ตัวนึงพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ มื้อนี้มันสิมีบ่ ก็เป็นน้ำมือพี่น้องมือหมานมือบ่หมานเพราะว่าเฮาหายามดูแล้ว อุ้ยอุ้ยมีอยู่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่โอ้บังเฮ็ดเอาพี่น้องอยู่ต่อไผ่โอ้ บักใหญ่คือเก่าพี่น้อง บังนี่หมานตลอดเลย ตัวงามพี่น้องตัวงาม
เอาไปใส่
พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ครับผม เอาใส่บังใส่ถังไว้กัน เอาพี่น้องมองนี้มันก็มีสองบังแล้วครับผมก็มาเบิ่งว่า
บังนี่สิมีบ่
เฮ็ดเอา ทั้งสองบัง ยกถึงสูงดู
ใส่แล้วบ่มี
บ่มีซ้ำ
เฮาบ่ได้จอดลากเลยเด้
ยกสูงโชว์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 
ไป
ไม่มีอะไร
มีปลาให้ไม่เบ็ด
มีเฮ้ยปลาบูน้อย <laughs> โอ้ยเป็นตัวน้อยแต่พี่น้องปลาบู โอ้ยเหรียญปลาบูเอาปล่อยปล่อยปล่อย
เหลือมตัว
เหรียญปลาบู ปลาหมูพี่น้อง บังนี่ได้ปลาหมูครับ อุ้ยปลาบอล <laughs> ปลาหมูกับปลาขี้เงี้ยพี่น้อง เอา
เอาหามันบ่เห็นหมอง
ปลาขี้เงี้ยเอ้าเกือบมันออก ปลาขี้เงี้ยเขาก็จะปล่อยแต่ว่าปลาหมูเขาเอาพี่น้องปลาหมูมันก็ตัวประมาณนี้แหละ
สัตว์แม่นลงไปลึกๆ ยืนบ่ทันได้
มันจะออกเลย พี่น้อง ตัวปลาหมู เขาจะเอาตัวปลาหมูปลาขี้เงี้ยเขาปล่อยพี่น้อง ขึ้นเรือเลย ขึ้นเรือเลย
เอาอยู่
อันนั้นบังเฮาบ่ได้ผูก บังนี่เป็นบังนั่นซื่อๆเฮาบ่ได้ผูกอุ้ยมีตัวน้อย โอ้ <laughs> ออกข้างก้น <laughs> ออกทางก้นพี่น้องเอามันตัวน้อยเอาอันนี้ก็ปล่อยเขาเบิ่ง
มันถือหัวบ่
บ่ เหียนขึ้นปล่อยมันเหียนขึ้น ตัวน้อยพี่น้องเฮาก็ปล่อยคือเก่าหั่นล่ะ ปล่อยคือเก่านี่อันนึงอยู่ขานี่
อันนี้ก็เกี่ยวอยู่
ก็ธรรมดาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโพด <laughs> ว้ายตกใจเบิดวานมันงูพี่น้อง <laughs> วานมันงูพี่น้อง
ยัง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 
ยังติ
ยัง
ตัวใหญ่ติ
มันเป็นคึกลึกคึกลึกอยู่
ตัวใหญ่ติตัวใหญ่ติ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มึงดู
เฮ้ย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  ตัวใหญ่เด้นี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยแม่พี่น้องออกทางพุ่นเลยพี่น้อง ขาดสีบ่ได้มันออกได้ยังไง โอ้ยหูจือมือขาดสีบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปาดงูงูงู
เขาหลดทางแต่มันป้าแสดงว่าครูมันสิซ้ำกันเลยล่ะตัวแม่กับตัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมือรุ่นมาเอาจังมาเอาไปจับเอาเร็วเร็วเร็วมันจะออกนี่
เสียดาย
เบิ่งได้ เสียดาย มาจับก้นมันเบิ่งเห็นว่ากระได ก้นมันสอดเพลออยู่กับเบิ่งปาดพี่น้องเอ้ย
อ้วนบักขนาดป้า
มันสิใหญ่ก็โตเหมือนขัดบังเหมือนนั่นครับ
ใหญ่ใหญ่กว่านั้นมันอ้วนตัวนั้นมันจอย
พี่น้อง เสียดายเด้พี่น้องครู ได้ตัวเดียว
ขาดสิได้ตัวเดียว
บังเฮ็ดเอา
ปกติเฮาจับทั้งหัวทั้งท้ายเด้
บังเฮ็ดเอาได้ดิพี่น้องสุดยอดขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยว
ใหญ่กว่าสู้ตัวเลยล่ะ
ปื๊ดมื้อนี้บ่หมานหลายแต่ว่าหมานตัวใหญ่พี่น้อง บังเฮ็ดเอาครับผม ปื๊ด เฮ้ย
ว่ามันงู ใหญ่กว่าหมู คือมื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ เบ็ดกะสิเบิดพ่อเบ็ดดิพี่น้องเอ้ย
เอาไปพุ่นเอาไปพุ่น
ดูบัดนี้ก็บังทำเอาครับผม โอ้บักหอยอันปึกกึก เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มี บักหอยอัน ตัวน้อย
ปลาแข่คือปลา หมู
อู้ปลากด <laughs> ปลากดพี่น้องปลากด ปลากดน้อย เอา หมานอยู่
ก็ได้
เอา บังนี่ก็ว่าสิเอาดินี่ เอ้ย บ่มีตัวใหญ่มีบ่ เอ้ยสอง โอ้บังนี่ บัง อัน สองตัวพี่น้องโอ้ บัวตัวใหญ่กะ ตัวน้อยพี่น้องปลาขี้เงี้ยกับปลาหลาดละครับ ปลาขี้เงี้ยกับปลาหลาด พี่น้องธรรมชาติของเขาครับผมตัวน้อยๆกับเขาไปอยู่ นี่นะครับสั้นๆ
จะมีหมองหมุน
สั้นๆนี่ ว่าแต่มีหมุนพี่น้องธรรมชาติของเขาหาที่ซ่อนครับผม
หาหมอง
ครับพี่น้อง อันนี้ก็ EP 5พี่น้องก็บ่ได้หลายตัวแต่ว่ากับมีบักเงี้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับผม ครับบังหันบังเดียวพี่น้องบังเฮ็ดเอาเข่าสองตัวสาวไอรีสั้นออกทั้ง แตกทั้งหนึ่งมันแตกพี่น้องโอ้เสียดายนะเสียดายครับผม สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้ตัวใหญ่ อุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย บักใหญ่สี่ตัวพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้องอุ้ยนะปานงูอุ้ยอุ้ยอุ้ยปานงู ตัวใหญ่กว่า งวดบางหันครับว่ามัน EP 4สีตัวใหญ่แล้ว EP 5ตัวใหญ่กว่าอีกครับพี่น้องพูดนะ ปานงูพี่น้อง เฮ้ย อุ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยมันทีเด็ดโดดออกพี่น้อง โดดเก่งเก่ง โดดเก่งครับผม โอ้พี่น้อง ครับผม อากาศร้อนๆพี่น้อง มาเล่นน้ำกะ ครับได้ปลาน้ำพี่น้องมา เล่นน้ำหาปลาได้ปลาน้ำ พี่น้อง สาวออยลี่ เย็นปะ
แต่ขนาดอยู่ในน้ำยังห่อนนะ
ยังห่อนวันในน้ำพี่น้องน้ำก็ว่าเย็นครับผม
น้ำก็บ่เย็นแหม อยู่ในน้ำยังเหงื่อแตก
น้ำก็ว่าเย็น
จักสิซ้ำใด
มาพี่น้องมาเล่นน้ำครับผม ครับ ครับสำหรับ พี่น้องที่ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ครับวิถี บ้านสวนครับผมวิถีบ้านสวนหาอยู่หากิน ครับ ก็ ไปเบิดซ้ำพี่น้อง อีกอยู่ก็ไผ่สองก่อพี่น้องไปเบิดเพราะว่ามันค่ำแล้วครับผม
หมายธรรมชาติ หมายธรรมชาติ
หมายธรรมชาติครับผมทางพุ่นเพราะว่าบังที่เฮาเฮ็ดไว้เฮาหาไปแล้ว ครับเหลือหมายธรรมชาติสุกไผ่สองก่อทางพุ่นบ่ได้ไปหา ครับก็เอาไว้มื้อหน้า บ่รู้ว่าสิมื้อใดอันนี้ก็ เฮาหานี่ก็ประมาณอาทิตย์ละเที่ยพี่น้อง 6-7 มื้อครับเที่ยนึงก็ ถือว่าหมานอยู่ครับผมถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ได้ตัวใหญ่3ตัวพี่น้องเฮ้ยสุดยอดเลย ครับผม ครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้เพราะว่าสิบ่พลาดการติดตามครับผมกดกระดิ่งนำผมกดกระดิ่งนำทางพี่น้องแฟนเพจครับผมอย่าลืม กดไลค์ครับผมกดไลค์เพจให้แน่นะครับเด้อครับผมสำหรับ EP นี้ครับสาวไอรีครับผม สวัสดี
สวัสดีจ้า
ครับผมสีอำลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ